ตอนที่ 352 จอมยุทธช่วยหญิงงาม 2 เจ้าโจรวายุดำที่น่ารำคาญ เราให้เงินกับเจ้าแล้วทำไมเจ้าไม่กลับไปซะละ ชายวัยกลางคนฟันใส่โจรวายุดำไป3คนเสร็จแล้วได้ตะโกนออกมา ภายในกลุ่มโจรร้อยกว่าคนได้มีชายคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้าเริ่มหัวเราะและพูดข้าได้ยินมาว่าตระกูลหลานหมิงมีคุณหนูที่หน้าตางดงามราวกับเทพธิดาทำไมเจ้าไม่ส่งนางไปเป็นเจ้าสาวของเต่งหยาฉีตระกูลงอเต่งเพื่อให้นางเป็นเจ้าสาวาของเขา สำหรับตระกูลหลานหมิงของเจ้าแล้วมันก็ไม่ได้แย่อะไรมากมายนัก เจ้าอย่าได้ฝันเฟื่องไปเลยคุณหนูเป็นดั่งไข่มุกในตระกูลและเป็นคนที่ผู้นำตระกูลโปรดปรานอย่างมาก หากเจ้ากล้าที่จะก่อเรื่องที่นี่ตอนนี้ตระกูลหลานหมิงของเราจะทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้เพื่อตามล่าเจ้า เจ้าโจรวายุดำชายวัยกลางคนตะโกนคนนี้ต้องเป็นหัวหน้ากลุ่มแน่นอน555ตระกูลหลานหมิงของเจ้าเป็นตระกูลที่เป็นที่รู้จักกันดีแค่ตระกูลหลานหมิงเพียงตระกูลเดียวว่าจะทำอย่างไรกับเราได้โจรวายุดำไม่กลัวเลยแม้แต่น้อยหัวหน้าโจรหัวเราะเสียงดังมากขึ้นพี่น้องทำต่อไป เมื่อนำรถม้าไปส่งให้ตระกูลเต่งทุกคนจะต้องร่ำรวยแน่นอน ทันทีขวัญกำลังใจของพวกโจรก็สูงขึ้นเมื่อพวกเขาเริ่มต่อสู้กันอย่างดุเดือดยิ่งขึ้นพริบตาผู้คุ้มกันกว่า30คนก็ตกอยู่ในแรงกดดันเป็นอย่างมากผู้คุ้มกันบางคนถูกสังหารโดยพวกโจรวายุดำและล้มลงกับพื้นพร้อมกับเลือดที่เจิ่งนองไม่นานก็เหลือเพียง20คนเท่านั้นที่ยังพอป้องกันตัวเองได้สำหรับพวกโจรวายุดำมันเหมือนกับว่าเป็นแรงกระตุ้นอย่างรุนแรงและมีความต้องการที่จะต่อสู้เป็นอย่างมากการโจมตีแต่ละครั้งเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆและบรรยากาศต่างก็เต็มไปด้วยพลังเซียน ไม่นานผู้คุ้มกันกว่า10ก็นอนแน่นิ่งขณะที่ส่วนที่เหลือได้เข่นฆ่าโจรไปหลายคนการบาดเจ็บล้มตายของพวกเขาน้อยมากทำให้รักษาความได้เปรียบเหนือกว่าอีกฝ่ายไว้ได้ เจ้าจะต้องเสียใจกับสิ่งนี้เตรียมที่จะโดนดีได้เลยผู้นำของเราจะไม่ปล่อยพวกเจ้าไว้แน่นอน ชายวัยกลางคนตะโกนเสียงดังเขาเป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษขั้นสูงสุดแต่ในตอนนี้เขาได้ต่อสู้กับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษขั้นกลาง2คนที่คอยกดดันเขาด้วยการต่อสู้ที่หนักหน่วงบาดแผลของเขาก็ค่อยๆปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆเลือดไหลตามร่างกายของเขาอย่างรวดเร็วและหากสิ่งนี้ยังคงเป็นไปได้ต่อไปเขาจะไม่สามารถอยู่รอดได้นานเป็นแน่555คำพูดของเขามันจริงจังเกินไปเมื่อลูกสาวล้ำค่าของตระกูลหลานหมิงกลายเป็นเจ้าสาวให้กับหยาฉีทั้งสองฝ่ายก็จะเกี่ยวดองเป็นครอบครัวเดียวกันเจ้าจะหันอาวุธใส่ครอบครัวตัวเองได้อย่างไรเจ้าไม่รู้สึกว่าสิ่งที่เจ้าทำมันผิดงั้นหรือ โจรหัวเราะออกมาใบหน้าของชายกลางคนก็เริ่มซีดดวงตาของเขาหรี่แคบลงพร้อมกับความเกลียดชังน่าเสียดายที่มันไม่อาจทำอะไรได้ในเวลานี้คนที่เหลืออีก10คนสุดท้ายต่างก็ถูกรุมล้อมจากพวกโจรวายุดำและพลังของพวกเขาก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้ตัวเองรอดจากสถานการณ์นี้ เมื่อมองผู้คุ้มกันแต่ละคนที่อยู่ข้างๆเขาเขาเริ่มจะหมดหวัง ตาแก่คนนี้จะยอมแลกชีวิตนั่นหมายความว่าเจ้าไม่อาจได้รับรางวัลได้ง่ายๆชายผู้นั้นตะโกนขณะที่พลังเซียนของเขาพุ่งออกมาด้านนอกเขาเริ่มต่อสู้พร้อมกับอีก3คนอีกครั้ง เร็วเข้าตอนนี้เขาจะใช้ทักษะการต่อสู้ระดับปฐพี หัวหน้าโจรตะโกนออกมาแม้ว่าหัวหน้าโจรจะพูดเช่นนั้นออกมาชายวัยกลางคนก็หันไปฟันดาบยักษ์เข้าไปที่ชายผู้หนึ่ง เซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษอีก2คนที่ต่อสู้กับชายคนนี้ได้รับรู้ถึงประสบการณ์ก่อนหน้านี้มาก่อนจากหัวหน้าพวกเขาจับคู่กันพร้อมกับเคลื่อนไหวคอยสอดประสานกันแอละกันและพยายามแบ่งแยกสมาธิของเขา ปัง อัญประกาศคู่หลังจากนั้นก็เกิดเสียงดังก้องมีหลุมอยู่ใต้ฝ่าเท้าของทุกคนและคนที่ต่อสู้ทั้งสี่ก็ร่วงลงแต่ละคนมีใบหน้าที่ซีดเซียวและเริ่มกระอักเลือดออกมาจากปาก ชายวัยกลางคนพยายามคลานขึ้นมาจากพื้นแต่บาดแผลของเขาก็ค่อนข้างรุนแรงผู้คุ้มกันที่เต็มไปด้วยเลือดรีบเข้ามาพยุงเขาและถามว่าหัวหน้าท่านเป็นอย่างไรบ้าง โจรอีก3คนไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆดังนั้นพวกเขาจึงรีบกลับมาอย่างรวดเร็วและหนึ่งในนั้นก็ได้ตะโกนออกมารีบฆ่าพวกมันแต่อย่าทำลายรถม้า รับทราบอัญประกาศคู่โจรทุกคนตะโกนรับทราบขณะที่เขาพุ่งไปยังผู้คุ้มกันคนที่เหลือพร้อมกับอาวุธเซียนของเขาที่พร้อมจะโจมตี ปุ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 ในเวลาเดียวกันโจรทั้งหลายก็รู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆก่อนที่หัวของพวกเขาจะลอยขึ้นไปกลางอากาศพร้อมกับเหลือร่างที่ไร้หัวกำลังพ่นเลือดออกมา การพลิกพลันอย่างฉับพลันทำให้ทุกคนเริ่มสับสนไม่มีแม้แต่คนเดียวที่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขาและพวกเขาไม่อาจตอบโต้มันได้ทัน หัวของโจรยังคงลอยขึ้นไปบนอากาศอย่างต่อเนื่องและหัวโจรทุกคนก็เริ่มที่จะหลุดออกมามีหัวมากมายลอยอยู่บนอากาศก่อนที่จะตายไปมากมายภายในสองลมหายใจ เหตุการณ์ที่แปลกประหลาดนี้ทำให้ผู้คุ้มกัน10คนที่เหลือต่างก็มองดูด้วยตาที่เบิกกว้างราวกับไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นด้านหน้าของพวกเขา เกิดอะไรขึ้นใครฆ่าพวกเขาหัวหน้าโจรตะโกนออกมาด้วยความหวาดกลัวขณะที่เขามองไปยังศพที่ไร้หัวพร้อมกับเลือดที่ไหลอยู่ตามพื้นเสียงของเขาสั่นเทาขณะที่เขาพูดและคนกว่า100คนของพวกเขาก็เหลืออยู่เพียงแค่3คน ทันใดนั้นแม้กระทั่งร่างกายของเขาก็แข็งเกร็งขึ้นมาเช่นกันเมื่อพวกเขาเห็นภาพที่น่ากลัวพร้อมกับคนที่อยู่ในชุดคลุมดำลอยมาด้านข้างพวกเขา ร่างนั้นเป็นเด็กหนุ่มผอมที่สวมชุดคลุมดำผมของเขาสั้นมากและหน้าตาของเขาค่อนข้างธรรมดาหากเขาอยู่ในกลุ่มคนมากมายเขาจะไม่อาจสังเกตเห็นได้ที่สำคัญที่สุดคือความจริงที่ว่าเขาดูอายุไม่เกิน30ปี หัวหน้าโจรจ้องเขมองงอไปยังเด็กหนุ่มผู้นั้นก่อนที่จะพูดติดอ่างว่านั่นนี่ปะเป็นแฝดฝีมือเจ้าที่สังหารคนของข้า เมื่อมองไปที่โจรทั้งสามคนที่เหลืออยู่จากนั้นผู้คุ้มกันทั้ง10และชายวัยกลางคนคนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเขาจึงหยิบยาที่เต็มไปด้วยพลังเซียนธาตุแสงออกจากแหวนมิติของพวกเขาและโยนไปให้ชายกลางคนกิน หลังจากที่กลืนยาเม็ดนั้นเขาไปในปากใบหน้าของชายกลางคนก็เริ่มดีขึ้นก่อนที่จะร้องออกมากว่านี่เป็นยาธาตุแสง ด้วยความตกใจของชายกลางคนเขารีบเอามืออุดปากทันทีก่อนที่จะป้องมือให้กับเจี้ยนเฉินอย่างซาบซึ้งข้าขอบคุณนายน้อยมากตระกูลหลานหมิงของเราขอบคุณจริงๆนั่นไม่จำเป็นข้าผ่านมาที่นี่และไม่มีอะไรมากมายนักเด็กหนุ่มชุดดำนั้นเป็นเจี้ยนเฉินนั่นเอง โจรที่เหลือทั้งสามคนก็มองมาที่เขาอย่างงงงผู้คนมากมายถูกสังหารโดยเด็กหนุ่มชุดดำในเวลาไม่กี่ลมหายใจความแข็งแกร่งเช่นนี้ทำให้พวกเขาสับสนและหวาดกลัวเป็นที่สุดแม้แต่ตระกูลเต่งก็ยังไม่แข็งแกร่งขนาดนี้ น่ะหนีป่าไปไกลๆเขาเป็นซาเซียนปฐพีหนึ่งในโจรพูดออกมาอย่างหวาดกลัวใบหน้าของเขาก็ซีดเซียวไปหมดแม้กระทั่งคำพูดของเขาก็ไม่สามารถเข้าใจได้อย่างเต็มที่ขณะที่เขาพยายามจะวิ่งหนีชายอีกสองคนหลังจากที่รู้ว่าเขาเป็นเซียนปฐพีและพวกเขาก็วิ่งหนีไปด้วยเช่นกัน หากเจ้าไม่อยากจะตายก็หยุดอยู่กับที่เมื่อได้ยินคำสั่งโจรทั้งสามคนก็ล้มกองกับพื้นด้วยแรงกดดันทันทีและพวกเขาก็หยุดนิ่งโดยไม่อาจก้าวเท้าต่อไปได้แม้แต่ก้าวเดียวด้วยความกลัว โอ้ท่านจอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่ยกโทษให้เราด้วยพวกเรามีครอบครัวที่ต้องคอยทำมาหาเลี้ยงพวกเขามีเราเป็นคนคอยหาอาหารให้ถ้าพวกเราตายพวกเขาก็คงต้องตายไปด้วย โจรคนหนึ่งร้องไห้ออกมาพร้อมกับน้ำหูน้ำตาไหลไม่มีใครสักคนในสามคนนี้ที่คิดว่าจะรอดไปจากเซียนปฐพีได้เลย เจ้าทั้งสามมานี่ตาของเจี้ยนเฉินเริ่มเป็นประกายเย็นชาขึ้นขณะที่เขาสั่งพวกโจร โจรทั้งสามมองหน้ากันอย่างสิ้นหวังก่อนที่จะเข้าหาเจี้ยนเฉินและคุกเข่าคำนับเขาปะหลกหลก มองไปที่ชายทั้งสามเจี้ยนเฉินก็หันไปหาชายกลางคนที่อยู่ข้างๆเขาชายทั้งสามคนนี้มอบให้ท่านจัดการ ข้าขอบคุณนายน้อยชายกลางคนกล่าวขอบคุณอีกครั้งก่อนที่จะสั่งคนออกมาสามคนหาเชือกมามัดพวกเขาเราจะส่งพวกเขาให้ผู้นำตระกูลของเรา เมื่อมาถึงตอนนี้ใบหน้าของโจรทั้งสามก็ยิ่งซีดมากขึ้นแต่เพราะว่ามีเซียนปฐพีอยู่ที่นี่กำลังจ้องมองเขาอยู่พวกเขาจึงไม่กล้าเคลื่อนไหวอย่างกระทันหัน ไม่นานทั้งสามก็ถูกมัดราวกับบะจ่างผู้คุ้มกันหยุนเกิดอะไรขึ้นทันใดนั้นก็มีเสียงเบาๆของหญิงสาวผู้หนึ่งดังออกมาจากภายในรถม้า ชายวัยกลางคนพูดขึ้นทันทีว่าคุณหนูไม่มีอะไรต้องรายงานตอนนี้มีนายน้อยผู้แข็งแกร่งได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือพวกเราคุณหนูได้โปรดออกมาคารวะผู้มีพระคุณของเรา ครู่หนึ่งภายในรถม้าก็เงียบก่อนที่จะเปิดประตูออกมาพร้อมกับหญิงสาวชุดแดงคนหนึ่งที่ก้าวออกมาจากรถม้า นี่คือหญิงสาวที่งดงามมากจนถึงขั้นล่มเมืองได้ ผิวของนางขาวราวกับหยกบริสุทธิ์และดวงตาของนางก็ดูราวกับว่าถูกมองไปถึงวิญญาณหากนางจ้องมองมา จากรูปลักษณ์ภายนอกของนางนางดูราวว่าจะมีอายุประมาณ 22 ปีและนางก็ดูเหมือนผู้แก่เรียน รูปลักษณ์ของนางก็ไม่ได้แตกต่างจากหวงหลวนมากนัก แต่ความแตกต่างของทั้งสองคือแม่นางผู้นี้ดูเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนตรงกันข้ามกับความเจ้าเล่ห์และแก่นแก้วของหวงหลวน เพราะเกิดเหตุการณ์ที่น่ากลัวกับนางก่อนหน้านี้ ใบหน้าของนางยังคงซีดเซียวดวงตาของนางยังคงมีความกลัวหลงเหลืออยู่ แต่เมื่อนางมองไปรอบๆที่เต็มไปด้วยเลือดร่างกายของนางก็เริ่มสั่นระริกและใบหน้าก็ซีดยิ่งกว่าเดิม นี่เป็นครั้งแรกที่นางได้เห็นคนตายมากมายขนาดนี้ นางพยายามบังคับให้ตัวเองสงบลงตาของนางก็จ้องไปที่เจี้ยนเฉินทันทีก่อนที่จะพูดขึ้นว่า เราขอบคุณท่านจอมยุทธสำหรับความช่วยเหลือของท่าน เรารู้สึกซาบซึ้งมาก เจี้ยนเฉินโบกมืออย่างไม่แยแสไม่มีปัญหาข้าแค่ผ่านทางมาข้าก็ไม่ชอบพวกโจรเหมือนกันเนื่องจากกลุ่มของเจ้าปลอดภัยดีแล้วข้าก็ขออำลา จากนั้นเจี้ยนเฉินก็กลับออกไปแม้ว่าเขาจะเห็นสาวงามตรงหน้าของเขา เจี้ยนเฉินก็ไม่ใช่คนเจ้าเล่ห์สำหรับสาวงามอย่างนางเจี้ยนเฉินมองโดยไม่มีท่าทีสนใจ ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่คิดว่าเจี้ยนเฉินจะกล่าวเช่นนี้และจากไปทันทีที่พูดจบ ชายวัยกลางคนรีบเข้ามาขวางและอ้อนวอนเขา ท่านจอมยุทธดูที่บาดแผลของพวกเขาสิพวกเขาอาจเดินทางได้ปกติแต่หากเกิดเรื่องไม่คาดฝันและมีการต่อสู้อีก มันก็เกินความสามารถพวกเรา ได้โปรดเมตตาและช่วยพาเราไปที่เมืองต้าเซี่ยด้วย ไม่อย่างนั้นหากเราเจอคนชั่วอีก เราก็ไม่สามารถต่อสู้เพื่อตัวเองได้อีกแล้ว เจี้ยนเฉินลังเลที่จะรับคำขอร้องดังกล่าว แต่ในที่สุดเขาก็ยอมไปเมืองต้าเซี่ยเพื่อไปส่งพวกเขา ตอนที่ 353 ตระกูลหลานหมิงแห่งเมืองต้าเซี่ย เมื่อเจี้ยนเฉินตกลงที่จะคุ้มครองพวกเขาจนไปถึงเมือง ผู้คุ้มกันต่างก็มีความสุขเพราะว่าการที่มีเซียนปฐพีอยู่ด้วยจะทำให้พวกเขาเดินทางได้อย่างปลอดภัยโดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับใครก็ตามที่มีเจตนามุ่งร้าย โดยเฉพาะพวกโจรวายุดำ เจี้ยนเฉินได้ถูกเชิญอย่างสุภาพให้เข้าไปนั่งในรถม้าโดยที่เขาไม่รู้ว่ามันตายแล้ว ม้าทั้งหมดที่พวกเขามีหากไม่ถูกฆ่าก็หนีไปแล้ว นอกเหนือจากสัตว์อสูรระดับ3 ตัวที่ลากรถม้าแล้วก็ไม่มีม้าตัวอื่นให้นั่งได้อีก เมื่อไม่อาจปฏิเสธการต้อนรับด้วยความหวังดีของชายกลางคนได้ เจี้ยนเฉินเลือกที่จะนั่งบนรถม้าในส่วนที่คนขับรถม้านั่ง น้องชายลมด้านนอกค่อนข้างแรงเจ้าควรกลับไปด้านใน ชายผู้นั้นยิ้มให้เจี้ยนเฉินด้วยความสุภาพ เซียนปฐพีจะได้รับการพิจารณาให้เป็นผู้เชี่ยวชาญชั้นนำภายในเมืองต้าเซี่ย และตระกูลหลานหมิงก็สามารถบอกได้ว่าเป็นหนึ่งในสองตระกูลชั้นนำตั้งแต่ที่ผู้นำของพวกเขาได้ก้าวมาเป็นเซียนปฐพี หากพวกเขาสูญเสียผู้นำไปตำแหน่งของพวกเขาในเมืองต้าเซี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างถาวร ผู้เยี่ยมยุทธในตระกูลเหล่านี้ก็มีเพียงไม่เท่าไรในเมืองต้าเซี่ย เพราะงั้นการที่มีเซียนปฐพีอยู่ทำให้ตำแหน่งและพลังสูงขึ้นมาก ไม่เป็นไรข้าเพลิดเพลินกับการนั่งตรงนี้ เจี้ยนเฉินพูด ชายกลางคนไม่อยากพูดอีกต่อไปถ้าพวกเขาพยายามโน้มน้าวให้เขานั่งที่อื่นแล้วมันจะเป็นอันตรายมากกว่าดี ในขณะนั้นกลิ่นหอมก็ลอยออกมาจากประตูด้านหลังขณะที่มันถูกเปิดโดยหญิงสาวเสื้อคลุมแดงและกำลังเดินออกมานางนั่งถัดจากเจี้ยนเฉินที่อยู่บนที่นั่งของคนขับพร้อมกับมองมาที่เจี้ยนเฉินด้วยดวงตาที่สวยงามของนางและพูดเบาๆขอบคุณผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตพวกเราข้าชื่อว่าหลานหญิงข้าขอทราบชื่อนายน้อยได้หรือไม่ เจี้ยนเฉินกวาดตามองสาวงามที่อยู่ข้างๆก่อนที่จะหันกลับไปมองด้านหน้าเจ้ามากมารยาทไปแล้วข้าชื่อหยางยู่เทียน งั้นนี่ก็คือนายน้อยหยางนางน้อยหยางจะเดินทางไปที่ไหนและนายน้อยมาจากที่ใด ตาของหลานหญิงจ้องมองมาที่เจี้ยนเฉินพร้อมกับดวงตาที่สดใสของนางแต่เมื่อนางเห็นคิ้วของเจี้ยนเฉินนางก็รีบพูดอย่างเร่งรีบข้าขออภัยข้าแค่อยากรู้อยากเห็นหากนายน้อยหยางไม่ต้องการบอกก็ไม่เป็นไรยกโทษให้กับความหยาบคายของข้าด้วย เจี้ยนเฉินหัวเราะและพูดคุณหนูจริงจังเกินไปแล้วข้ามาจากอาณาจักรที่ห่างไกลและเดินทางไปทั่วทวีปเพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ของข้าท้องฟ้าเป็นดั่งหลังคาและพื้นดินเป็นดั่งเตียงนอนขณะที่ข้าเดินทาง งั้นก็ไม่แปลกใจนักที่นายน้อยอย่างแข็งแกร่งถึงเพียงนี้เป็นเพราะได้บ่มเพาะมากอย่างยาวนานนั่นเอง จุดรถม้ายังคงเคลื่อนที่อย่างช้าๆขณะที่ผู้คุ้มกันอีก10 คนเดินทางอยู่ใกล้ๆด้านข้างรถม้าบนถนนพวกเขาเจอทหารรับจ้างธรรมดาหลายคนที่ขี่ม้าชายวัยกลางคนก็ได้ใช้เงินเป็นจำนวนมากเพื่อซื้อม้า 2-3 ตัวเพื่อผู้คุ้มกันขึ้นมา2 คนต่อ1 ตัว2 ชั่วยามต่อมาผู้คุ้มกัน10 คนซึ่งตัวเปียกโชกไปด้วยเลือดและรถม้าก็เข้ามาในเมืองบนถนนทุกคนเริ่มสังเกตเห็นพวกเขาและจับกลุ่มคุยกันเอง นั่นไม่ใช่ตระกูลหลานหมิงขนาดพวกเขายังได้รับบาดเจ็บขนาดนี้อีกฝ่ายที่เป็นศัตรูจะทรงพลังเพียงใด ตระกูลหลานหมิงเป็นหนึ่งในสองตระกูลชั้นนำของเมืองต้าเซี่ยข้าได้ยินมาว่าผู้นำของพวกเขาคือเซียนปฐพีอีกด้วยใครขวัญกล้าบังอาจกระตุ้นตระกูลหลานหมิงและตระกูลโหวไหน เจี้ยนเฉินที่สวมชุดดำนั่งอยู่ที่นั่งคนขับรถม้าผู้คุ้มกันยังคงนำทางอยู่ใกล้ๆขณะที่หลานหญิงยังคงอยู่ในรถม้า ทันใดนั้นก็มีเสียงที่โกรธเกรี้ยวดังขึ้นอยู่เบื้องหน้าพร้อมกับกลุ่มขี่สัตว์อสูรขนาดใหญ่ได้พุ่งเข้ามาหารถม้าด้วยความโกรธคนที่พุ่งนำหน้าคือชายชราที่กำลังขี่สัตว์อสูรหมาป่าพายุระดับ4ในเวลานั้นชายกลางคนที่ได้เห็นชายชราก็ยิ้มและทักทายออกไปว่าท่านผู้นำท่านผู้นำมาแล้วผู้นำแห่งตระกูลหลานหมิงได้มาถึงกลุ่มของพวกเขาอย่างรวดเร็วส่งผลให้ผู้คุ้มกันที่อยู่ในกลุ่มพูดออกมาอย่างยินดีคารวะท่านผู้นำ เขาพุ่งออกมาพร้อมกับความวิตกกังวลก่อนที่จะตะโกนเสียงดังว่าหญิงเอ๋อหญิงเอ๋อเจ้าสบายดีหรือไม่ ประตูรถม้าเปิดออกขณะที่หลานหญิงที่อยู่ในเสื้อคลุมสีแดงเดินออกมาเมื่อนางเห็นผู้เฒ่านางก็เริ่มร้องไห้ออกมาทันทีและพูดว่าท่านปู่ เมื่อเห็นว่าหลานหญิงไม่ได้รับอันตรายใดๆใบหน้าของผู้เฒ่าก็คลายกังวลลงขณะที่เขากระโดดกอดหลานหญิงไม่เป็นไรตอนนี้ทุกอย่างไม่เป็นไรแล้วนี่เป็นความผิดของปู่ที่ไม่ได้จ้างผู้คุ้มกันให้ดีพอและหลานสาวของข้าต้องทุกข์ทรมาน ผู้เฒ่าคนนี้เป็นผู้นำของตระกูลหลานหมิงและอยู่กับหลานสาวของเขานางเป็นดั่งไข่มุกของตระกูลและต้องมีคนปกป้องนางอยู่เสมอเมื่อเขาได้ยินว่าผู้คุ้มกันหลายคนของตระกูลหลานหมิงต่างก็ตัวเต็มไปด้วยเลือดเมื่อผ่านหน้าประตูเมืองเขาก็ทราบทันทีว่าผู้คุ้มกันที่ปกป้องหลานหญิงต้องถูกซุ่มโจมตีด้วยความที่ว่าเขากลัวว่าจะมีอันตรายต่อหลานสาวของเขาเขาก็รีบวิ่งมาที่ประตูเมืองทันทีราวกับไฟไหม้ ในขณะที่เขาปลอบใจหลานสาวของเขาเขาก็หันไปมองหน้าชายกลางคนที่ปกป้องนางผู้คุ้มกันหยุนเกิดอะไรขึ้นระหว่างเดินทาง ใครกันที่กล้ามาขวางเส้นทางตระกูลหลานหมิงของเรา ท่านผู้นำเราได้เจอกับกลุ่มโจรวายุดำที่สามารถเอาชนะเราได้หากไม่ใช่เพราะนายน้อยอย่างผ่านมาในเวลานั้นพอดีเราก็กลัวว่าเราคงไม่อาจมาพบท่านได้ผู้คุ้มกันหยุนพูดด้วยความเสียใจ เมื่อได้ยินอย่างนั้นผู้นำตระกูลหลานหมิงก็หันหน้าไปมองเจี้ยนเฉินที่กำลังนั่งอยู่บนรถม้าพร้อมกับรับรู้ได้อย่างรวดเร็วเขาก็ป้องมือและพูดว่าข้าต้องขอขอบคุณน้องชายด้วยที่ให้ความช่วยเหลือตระกูลหลานหมิงของข้าต้องตบรางวัลให้เจ้าอย่างแน่นอน เจี้ยนเฉินหัวเราและกลับมาอยู่ในท่าทางที่สุภาพท่านผู้นำสุภาพเกินไปแล้วแค่คำขอบคุณก็เพียงพออย่างอื่นไม่ต้องข้าแค่บังเอิญผ่านมาเท่านั้น น้องชายคนนี้ได้ช่วยชีวิตหลานหญิงของข้านี่จะทำให้ตระกูลหลานหมิงไม่มีวันลืมบุญคุณหากเจ้าสามารถมาเป็นแขกของตระกูลหลานหมิงได้จะถือว่าเป็นเกียรติของข้าผู้นำพูดอย่างจริงจัง เจี้ยนเฉินลังเลอยู่ครู่หนึ่งสุดท้ายเขาก็ตอบด้วยรอยยิ้มงั้นก็ต้องลำบากพวกท่านจัดเตรียมที่พักแล้ว ลำบากไม่ได้ลำบากเลยผู้นำโบกมือพร้อมกับหัวเราะร่าเริงในเวลานั้นผู้คุ้มกันหยุนก็ชี้ไปที่โจรทั้งสามที่ถูกมัดอย่างแน่นหนาและพูดกับผู้นำว่าท่านผู้นำทั้งสามคนนี้เป็นกลุ่มโจรวายุดำนายน้อยอย่างเป็นคนจับพวกเขาและตอนนี้กำลังรอให้ท่านตัดสิน โจรทั้งสามถูกมัดปากแน่นและส่งเสียงได้เพียงอู้อี้เท่านั้นและทำท่าอ้อนวอนอยู่แทบเท้าของผู้นำ แววตาของบรรพชนกลายเป็นเย็นชาพร้อมกับสั่งเอาตัวพวกเขาไป จุดเดินทางไปยังทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองต้าเซี่ยไม่นานก็มาถึงกลุ่มบ้านหลังใหญ่และกว้างขวางสวยงามเป็นพิเศษแม้กระทั่งของตกแต่งก็ยังได้เพิ่มความงามให้กับมันขณะที่ผู้นำได้นำเจี้ยนเฉินมายังโถงรับรองและพวกเขาก็เริ่มพูดคุยกันพร้อมกับที่ผู้นำก็พยายามคิดถึงตัวตนของเขา เจี้ยนเฉินตอบทุกคำถามอย่างสงบแต่เมื่อเกี่ยวกับคำถามของตัวเขาเขาก็ตอบไปตามที่บอกกับหลานหญิง เจี้ยนเฉินปกปิดพลังทำให้ผู้นำไม่สามารถยืนยันความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเจี้ยนเฉินได้อย่างไรก็ตามผู้คุ้มกันหยุนก็รับประกันว่าเจี้ยนเฉินได้เป็นเซียนปฐพีอย่างแท้จริงดังนั้นผู้นำจึงสุภาพกับเขาอย่างมากโดยไม่มีท่าทางเย่อหยิ่งแต่อย่างใด จากนั้นเจี้ยนเฉินก็เปลี่ยนหัวข้อโดยถามว่าผู้นำท่านเคยได้ยินสิ่งที่เรียกว่าประตูมิติหรือไม่ ประตูมิติมันคืออะไร ผู้นำสับสนและไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรกันแน่ใบหน้าของเจี้ยนเฉินเยเกจุดประสงค์ของเขาที่มาตระกูลหลานหมิงเพื่อสืบหาว่ามีประตูมิติอยู่ใกล้ๆหรือไม่ที่แห่งนี้อยู่ไกลจากอาณาจักรเกอซุนมากเขาต้องเดินทางผ่านประตูมิติเพื่อลดระยะการเดินทางไม่อย่างนั้นเขาจะต้องใช้ทักษะมายาพริบตาเพื่อลดระยะการเดินทางซึ่งสิ้นเปลืองพลังเซียนสูงมากอย่างน่าเหลือเชื่อ ย้อนกลับไปเมื่อเขาออกจากอาณาจักรวายุครามความสัมพันธ์ระหว่างอาณาจักรเกอซุนและอาณาจักรเพื่อนบ้านก็ตึงเครียดมากขึ้นน่าเสียดายที่สถานที่ที่ของเขาอยู่ตอนนี้ไกลเกินกว่าจะได้รับข่าวของอาณาจักรเกอซุนอย่างไรก็ตามอาณาจักรเกอซุนนั้นค่อนข้างเล็กและจำนวนของอาณาจักรในทวีปนี้ก็มีเป็นร้อยๆแม้ว่าจะหายไปอาณาจักรหนึ่งอาณาจักรอื่นๆก็ยังคงดำเนินต่อไป คืนนั้นเจี้ยนเฉินและสมาชิกระดับสูงคนอื่นๆของตระกูลหลานหมิงได้กินอาหารรสเลิศตอนนี้ตระกูลหลานหมิงกำลังพูดคุยกับแขกใหม่อย่างกระตือรือร้นขณะเดียวกันในห้องลับสมาชิกระดับสูงคนอื่นๆก็กำลังคุยกัน ท่านพ่อข้าไม่คิดว่าวิธีนี้จะเหมาะสมเราไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับตัวตนของหยางยู่เทียนและเราก็รู้จักเขาเพียงเล็กน้อยดังนั้นเขาจึงไม่รู้เกี่ยวกับตัวตนของเขาเราจะมั่นเขากับหญิงเอ๋อง่ายๆได้อย่างไรเราไม่ควรประมาทเรื่องนี้ชายวัยกลางคนที่พูดคือพ่อของหลานหญิง ผู้นำชายผู้นี้เป็นเซียนปฐพีในขณะที่ตัวตนของเขาเมื่อเทียบกับเซียนปฐพีทั่วไปการที่มาถึงขั้นนี้ได้แสดงให้เห็นว่าศักยภาพของเขานั้นมีไม่จำกัดเป็นไปได้ว่าเขาจะทะลวงกลายเป็นเซียนสวรรค์ได้ในไม่ช้าในกรณีนี้เราจะได้รับการช่วยเหลือจากเซียนสวรรค์ตระกูลของเขาต้องแข็งแกร่งขึ้นมากอย่างไม่ต้องสงสัย